เดตข้อมูลกับคุณปิงในช่วงสัปดาห์หน้านะคะว่ามองทิศทางตลาดหุ้นไทยจากเคเซกเป็นอย่างไรบ้างนะคะสวัสดีค่ะปิงคะ
ครับสวัสดีครับ
อัปเดตตอนเย็นนะวันนี้ตลาดก็สามารถยืนได้ที่พันห้าร้อยหกสิบเก้าอยู่นะ
เก้า ครับ ก็ดูดีดูดีเพราะว่ามันมีการลากขึ้นมาจาก
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็
ค่ะ
ค่อนข้างเป็นไปตามที่คาดหมาย
ค่ะ
นะครับก็เชื่อว่ามันเป็นแรงซื้อเพื่อเก็งผลประกอบการในสัปดาห์หน้า นะครับ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่สิบห้าก็จะมีการประกาศงบกันค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะวันที่สิบสองกับวันที่สิบห้า
ค่ะ
นะครับก็ประกาศงบรวมๆกันแล้วก็สามร้อยเจ็ดสิบกว่าบริษัทด้วยกัน
ค่ะ เออค่ะ
นะครับ ก็ตรงนี้ก็น่าทำให้ช่วงต้นสัปดาห์มีแรงซื้อแล้วก็ดันดัชนีไปได้สักพักหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือคืนนี้นะครับผมคิดว่าคืนนี้เนี่ย
ค่ะ
ดอลลาร์คงแข็งขึ้นมานะครับก็อาจจะกดดันพวก commodity อื่นๆพอสมควรสาเหตุที่ดอลลาร์แข็งก็เป็นเรื่องของ ภาพการเมืองของทรัมป์เนี่ยดูดีมากขึ้นนะครับ American Healthcare ผ่านตัวสภาผู้แทนละเหลือแต่ Senate นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของตัวเลขการจ้างงานซึ่งผมคิดว่าการจ้างงานนอกภาคการเกษตรน่าจะต้องดีขึ้นเพราะเดือนมีนาเนี่ยมันมีพายุเข้าสหรัฐนะครับเดือนเมษาก็เลยน่าจะดีขึ้น
ค่ะ อืม
นั้นภาพรวมแล้วดอลลาร์แข็งขึ้นมันก็จะกดดัน เรื่องของเงินบาทเราในช่วงต้นสัปดาห์หน้าตรงนี้อาจจะทำให้ภาพของตลาดในการปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยมันไม่เสถียรเพราะฝรั่งคงไม่ได้เข้ามาซื้อนะครับ
ค่ะ อืมเอ๊ะเงินบาทก็อ่อนค่าใช่ไหมคะถ้าดอลลาร์แข็ง
ใช่ครับช่วงต้นสัปดาห์หน้าผมคิดว่าบาทคงอ่อนต่อนะครับ
อืมอืมก็จะทำให้
ดังนั้นจะให้จะให้ฝรั่งเข้ามาซื้อในช่วงนี้มันก็เลยยาก เพราะทิศทางของเงินบาทกำลังกลับขานะครับ
อ๋อ อ๋อถ้าเงินบาทอ่อนค่า เงินจะออกหรือเงินจะยืม
คือคือมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองมุมไหนบางครั้งเนี่ยเงินเข้าบาทถึงแข็งเงินอ่อน
ค่ะ ค่ะ
เงินออกบาทก็เลยอ่อน แต่ในอีกมุมนึงเนี่ยการแข็งของเงินบาทเนี่ยมันก็จะเป็นตัวเอื้อทำให้เงินออกอะยากอันนี้มองอีกมุมหนึ่งนะครับการอ่อนค่าค่าเงินบาทมันจะทำให้เงินเข้ามาใหม่อะก็ยาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ อืม
คือคือมันมองขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกมองที่อันไหนก่อน
ค่ะอ่ะ
นะครับ
ถ้างั้นในสัปดาห์หน้ากรอบที่ทางเคเซกมองไว้จะเป็นเท่าไหร่คะ
อ๋อ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ผมคิดว่าปลายสัปดาห์เราคงได้เห็นการ ลงมาทดสอบที่บริเวณนี้เราก็อาจจะไป test test ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของพฤษภานะครับ
ค่ะอ๋อ นี่คือในช่วงช่วง ช่วงสัปดาห์หน้าอืม
ครับคือคือช่วงสัปดาห์หน้าช่วงต้นสัปดาห์คงขึ้นก่อน แล้วปลายสัปดาห์ก็ลง นะครับแล้วก็ครึ่งเดือนหลังของพฤษภาก็คงลงต่อสักพักหนึ่ง แต่ว่าทุกอย่างน่าจะดีขึ้นในเดือนมิถุนาเพราะว่าเดือนมิถุนาเนี่ย บาทเองเนี่ยจะแข็งค่าแล้วก็จะช่วยเราเพราะว่ามันจะมีดีลเรื่องของ เอส ซี บี ขาย เอส ซี บี Life เกิดขึ้นนะครับตรงนี้มันจะได้เงินเข้ามาเยอะนะครับซึ่ง
เท่าไหร่ฮะ
ก็ดีลมันโอ้โหพี่ไซส์มันใหญ่มากอ่ะ เกือบแสน นะครับ
เป็นแสนล้านเลยเหรอ
ซึ่งซึ่ง ใช่ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าดีลมันจะขนาดไหนแล้วก็ใครจะเป็นผู้ซื้อนะครับแต่ถ้าเกิดดีลมันลุล่วงเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะมีเงินเข้ามาต้องมีเงินเข้ามาจำนวนเป็นจำนวนมากนะครับมันก็จะเป็นตัวที่ดึงให้บาทแข็งได้นะครับ
อืม โอ้ยถ้าบาทถ้า เอส ซี บี Life ขายได้ตัวหุ้นแบงก์ไทยพาณิชย์ก็ต้องขึ้นสิคะ
ถูกต้องเพราะนั้นช่วงนี้มันเลยน่าเก็บตัว เอส ซี บี
เหรอ
นะครับ ครับ
อืมตัวเก่งกำไรเลยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
หุ้นแบงค์นะคะหุ้น เอส ซี บีอ๋อค่ะค่ะอ่ะใครลองเทรดในมุมของคุณประกิตที่พูดถึงอ่า
ครับ ครับ
เหตุการณ์ต่างๆนะคะค่ะ
ครับครับ
อ่ะแล้วเหตุการณ์ของเราอัปเดตหุ้นที่เราแนะนำค่ะ
เอ่อ ตอนนี้มีตัว แอล เอช กับ บี ซี พี จี นะครับก็อยากให้ถืออันนี้เพื่อระยะยาวส่วนระยะสั้นจริงๆเนี่ยตอนนี้ชอบ
ค่ะ
เค ซี อี เพราะว่า
ค่ะ
คืนนี้ราคาทองแดงคงลงอีกนะครับแล้วเราได้เรื่องของบาทอ่อนด้วย นะครับแล้วก็เค
อืม
ซี อี เนี่ยคาดว่าน่าจะประกาศงบออกมากำไรก็ดีขึ้นเมื่อเทียบกับ ปีที่แล้วค่อนข้างเยอะเราคาดกำไรประมาณเจ็ดร้อยกว่าล้านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็น่าจะโตต่อทั้งปีนะครับ
สั้นเท่าไหร่คะตัวเค
ก็เป็นเค ซี อี
ซี อี สั้นๆเอาตังค์เท่าไหร่
แฟร์ ตอนนี้มันน่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบสามถูกไหมครับเป้าหมายยังเป็นที่เดิมที่เราคุยกันมาตลอดคือหนึ่งร้อยสิบเจ็ด
ค่ะ
ช่วงเมื่อเมื่อเมื่อวันพุธเราคุยกันว่าให้ take profit ที่หนึ่งร้อยสิบสี่ไปก่อน นะครับคราวนี้
ค่ะ
เราขายไปละเราสามารถซื้อเก็บใหม่แล้วก็ลุ้นหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ
อืม อืมเล่นรอบไปเนาะอืมรอบนี้นะฮะ
ครับครับ
อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละนะคะสถานการณ์ของอ่ามุมมองตลาดหุ้นไทยในช่วงสัปดาห์ต่อไปนะ
ครับ ครับ ครับครับ
ปิงเชื่อไหมมีคนตามปิงสั้นๆนี้เขาบอกว่า เขาดวงได้กับปิงกันเยอะนะสวัสด์ก็มาอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้ดวงที่ติดติดอยู่โรงพยาบาลจุฬารัตน์อ่ะก็ติดกันไปอะนะ
ครับ ครับครับ
อืมอืมรายละเอียดของคุณปิง
ผมว่ามันน่ากำลังดีขึ้นก็มีโอกาสกลับสองบาทเจ็ดสิบ
อ่า
ไว้ไปสองบาทเจ็ดสิบเดี๋ยวเราค่อยมาปรับกันว่าเราจะเอาออกไหมนะครับ
อ่า อ่ะท่านท่านที่ติดตามหุ้นจุฬารัตน์กับคุณปิงนะฮะได้ค่ะปิงขอบคุณมากนะคะ
ครับ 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 ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะนั่นก็เป็นรายละเอียดส่วนท่านที่เคยฝากคำถาม